ฝนตกนะเพื่อนนะแล้วเราจะมาดูวิธีการแกะวอลลุ่มออกมาล้างดูนะดูดวงจรออกมานะดูดตะกั่วออกมานะ เนี่ยเห็นไหมแล้วก็จะเห็นแบบนี้เห็นไหม นี่ นี่ในส่วนของการเป็นสวิตช์นะเนี่ย ดูดูหมุนเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมมันเป็นส่วนของสวิตช์นะเนี่ย อ่าวิธีการล้างสวิตช์ตัวนี้มันก็ง่ายมากนะครับนะง่ายมากเลย อ่า ง่ายมากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องใช้วิธีการขูดด้วยเนี่ย เราอาจจะต้องใช้คัตเตอร์ในการขูดนะหน้าสัมผัสของสวิตช์เนี่ยเห็นไหม นี่หน้าสัมผัสของสวิตช์มันอยู่ตรงนี้ นี่เห็นไหมขูดนี่เห็นไหมพอเป็นวิธีนะเพื่อนนะ เห็นไหม นี่ล้างแล้วนะเนี่ยล้างแล้วเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเนี่ย สะอาดแล้วนะเนี่ย เพราะว่าหน้าสัมผัสตรงนี้มันจะเป็นสนิมขึ้นนะครับนี่ อ่าสุดยอดมากมันต้องสุดยอดมากนี่เห็นไหมวิธีการล้างนะ ใช้น้ำยาฉีดด้วย น้ำยาฉีดตรงนี้เลยเคลือบไว้เคลือบไว้ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะเนี่ยเห็นไหมเสร็จแล้วนะเนี่ยเห็นไหม มันสุดยอดมากเห็นไหม อยากจะล้างวอลลุ่มด้วยไหมล้างวอลลุ่มด้วยไหม มันมันจะมีน็อตอยู่ข้างในเดี๋ยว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 มีน็อตอยู่ข้างในนะต้องต้องใช้ไขควงขันออกมาก่อนนะนี่เห็นไหม ถ้าเราจะไปซื้อสวิตช์ตัวนี้มันมันลำบากหน่อยนะมีมีมันจะมีน็อตอยู่ข้างในนี่รูมันเนี่ยเห็นไหม นี่นะครับนะนี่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 น็อตน็อตน็อตสกรูตัวเล็กๆเห็นไหมครับ อ่าทีนี้ทีนี้นี่นี่นี่มันจะเปิดฝาออกมาได้เห็นไหมมันสุดยอดมากนี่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 บิดปีขาวๆเนี่ยเปิดออกมา อันไหนเห็นไหมแล้วก็เห็นอยู่ในส่วนของเป็น volume แล้วทีนี้ นี่นี่คือสวิตช์นะล้างสวิตช์เสร็จแล้วก็ล้าง volume แล้วทีนี้มี volume อยู่ข้างในเนี่ยเห็นไหม เนี่ย เห็นไหมดำๆเนี่ย อ่า นี่คือจุดที่ต้องล้างต่อไปเห็นไหมทีนี้ก็ไปหาสำลีมา สำลีก็เอามาใส่ไขควงแบบนี้นะเนี่ยแบบนี้แบบนี้เลย ก็ไม่ต้องไปฉีดน้ำยาลงไปโดยตรงก็ได้นี่เนี่ยน้ำยาเนี่ยประหยัดประหยัดเราต้องประหยัดไว้ ป๋องหนึ่งเก้าสิบห้าบาทเลยเนี่ย เนี่ยเช็ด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 แบบนี้นะ เห็นไหมครับมันสะดวกมากเลยนะครับง่ายมากนะครับนะ เช็ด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  หมุนหน่อยนึงหมุนหน่อยนึงอ่าหมุนหมุนหมุนเนี่ยเช็ดเช็ดหน้าสัมผัสเนี่ยครับเห็นไหมครับ เนี่ยสะอาดนะครับ เนี่ยเช็ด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  นี่นะครับวิธีการล้างวอลลุ่มแล้วก็ล้างสวิตช์นี่ครับที่มันต้องสุดยอดแน่ๆนะครับนะเห็นไหมครับง่ายไหมครับเพื่อนครับสุดยอดแล้วนะครับนี่แค่นี้ก็ถือว่าเป็นการล้างแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราฉีดน้ำยาล้างเข้าไปเลยในพวกฝุ่นต่างๆมันก็จะมากองอยู่นี่นะครับมันไม่ไม่หลุดออกมานะครับ นี่คือการล้างวอลลุ่มโดยละเอียดนะครับนะมันสุดยอดมากนะครับเห็นไหม ทีนี้ก็ประกอบเข้าไปตามเดิมมันเป็นยังไงก็ประกอบเข้าไปตามเดิมแล้วกันนะเนี่ยประกอบเข้าไปตามเดิม นี่เสร็จแล้วเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ย อ่า เห็นไหม โอ้ นี่มีฝนตกด้วยนะครับวันนี้มีฝนตกด้วยข้ามขั้นตอนเลยข้ามขั้นตอนเลยนะ โอ้ผมข้ามขั้นตอนนี้เลยดีกว่าทุกคนทำเป็นแล้วเดี๋ยวผมไปล้างนี่ต่อเลยนะ ต่อมาต่อมาทีนี้แจ็คแจ็คแจ็ค นี่ผู้ฆ่ายักษ์เลยเดี๋ยวเห็นไหม อ่าได้ยินแต่เด็กๆเลยเป็นผู้ฆ่ายักษ์นะครับนะนี่แกะออกมาเห็นไหมครับ ไอ้ที่มันจะมีปัญหาที่มันไม่ต่อกันนะคือคือตรงนี้มันไม่ต่อกันนะ อ่ามันไม่ต่อกันอ่ามันเป็นแบบนี้นะ นี่เนี่ยขานี่มันไม่ต่อกันดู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  อ่า อยู่ไหนละสายเนี่ยอ่า โอ้ย เนี่ยแล้วก็มิเตอร์มาแล้วก็ลองวัดดูนะ เนี่ยระหว่างขาตรงกลางนี่กับขาด้านนี้เห็นไหมไม่ไม่ขึ้นเห็นไหมมิเตอร์ขึ้นไหมมิเตอร์ขึ้นนะนี่ก็ไม่ต่อเห็นไหมครับแสดงว่าเนี่ยไอไอในส่วนเนี่ยในส่วนเนี่ยครับนะ มันไม่ต่อกันมันจะมีสวิตช์อยู่ข้างในเราก็แกะออกมานะเพื่อนนะแกะออกมาเลยนี่มันจะมีล็อกอยู่เนี่ยนะเพื่อนก็ค่อยๆแกะออกมาแล้วกัน แกะแล้วมันก็จะปลิวหายไปนะเพื่อนดูด้วยนะครับนะผู้ดูด้วย โอ้แตกเลยเว้ยเลย <laughs> อ่าแกะได้แกะได้โอ้หลุดออกมาเลย นี่นะครับนะแกะออกมาแกะออกมานี่ไงหลุดออกมาแล้วเห็นไหม ไอ้ เห็นไหมครับ อ่าปัญหาที่มันไม่ต่อกันก็เพราะว่านี่ไง มันเป็นสนิมอยู่เงี้ย เห็นหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย เห็นนะน่าจะเห็นนะเห็นไหมเป็นสนิมเนี่ยไหมครับแกะออกมานะครับนะ เห็นไหมเห็นไหมเอาเอาเอาตัวนี้ เอาเอาเอาตัวนี้มาไว้นี่ก่อน นี่เห็นไหมมันจะมีสนิมดำๆอยู่เนี่ย ขูดเลย คัตเตอร์แล้วนี่นะครับขูดเลยขูดเลยขูดเลยมีกระดาษทรายก็ขูดไปมีคัตเตอร์ก็ขูดไปนะเพื่อนนะเห็นไหมเหลี่ยมมากๆนะครับนะ อ่าเห็นไหมครับเนี่ยเขาทำกันอย่างนี้นะครับไม่ใช่เขาสิผมนี่ทำกันแบบนี้เนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับ มันไม่ค่อยมีปัญหาหรอกเพื่อนๆอยากจะต่อตรงก็ต่อไปได้นะครับแต่ว่ามันมันก็จะเวลาเราเสียบโทรศัพท์เสียบอะไรเข้าบางทีมันมีแจ็คอยู่ข้างในนะครับมันมันมีแจ็คให้เสียบนะ เออเผื่อบางคนอยากจะใช้ให้มันเต็มรูปแบบนะครับ บางคนถามว่าโอ้โหจะมาล้างทำไมเปลี่ยนใหม่มันก็มี <laughs> ล้างเหมือนเก่านะครับเนี่ย แล้วแต่ใครจะทำนะครับแต่ในที่นี้เดี๋ยวผมผมล้างแบบนี้นะครับนะ อ่าแล้วทีนี้ก็ โอ้โห สนิมขึ้นแล้วเว้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้เหมือนเก่านะครับเนี่ย เราทำความสะอาดพื้นผิวตรงนั้นแล้วอ่าแล้วเราก็เลื่อนไปเลื่อนมาแบบนี้นะเพื่อนนะ เห็นไหมครับนี่เลื่อนไปเลื่อนมาเลื่อนมาเลื่อนไปแบบนี้นะ อาจจะต้องใช้กระดาษทรายนะครับในการขัด แต่ก็คงไม่เป็นไรนะครับเนี่ยแล้วเลื่อนมาทางนี้เราลองดูว่ามันต่อไหมนะครับนะเพื่อนนะ แล้วก็เอามิเตอร์มาวัดดู ใครอยากจะวัดก็วัดไม่วัดก็ไม่เป็นไรแต่ส่วนมากมันก็ต่อแล้วล่ะดูนะมีสวิตช์อยู่ด้านนี้นะดูนะมันต่อยัง ต่อแล้วเห็นไหมครับต่อแล้วแล้วเลื่อนสวิตช์มาทางนี้บ้าง อ่าต่อยังต่อยังอ่ะต่อแล้วเห็นไหมง่ายมากแล้วก็ประกอบเข้าไป ต่อไปก็สวิตช์นะ สวิตช์ตัวนี้นะ นี่เห็นไหม ฉีดน้ำยามันก็ได้การอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับอยากจะล้างลงไปลึกๆลงไปก็แกะออกมาได้เลยเพื่อนนะ อ่ามันสุดยอดแน่ๆเลยเพื่อนนะ เห็นไหมครับเห็นไหมนี่ไง แกะออกมานะครับเพื่อนแกะออกมาแกะได้อยู่แล้วนะครับเนี่ยสบายสบายนะเพื่อนนะ สบายมากเลยดวงเป็นดวงนะเพื่อนนะ ก็แกะมันออกมาเพื่อที่จะมาล้างไอ้หน้าสัมผัส อ่าเป็นแบบเดียวกันกับแจ็คตัวเมื่อกี้นี่เองนะครับนี่เห็นไหม แกะออกมานะครับเพื่อนๆแกะออกมานี่คือการล้างแบบ แบบช่างวิทย์นะครับ โอ้ก็สะอาดดีนะอ่านี่ก็สะอาดดีนี่ดูด้วย แกะออกมาทางไหนก็ดูด้วย สังเกตมันมีสามขาอยู่ด้านนี้มีสองขาด้วยด้านนี้ดูด้วย อ่า ดูเอานะครับ แกะออกมาทางไหนก็ทางนั้น หลงลืมไปก็ไม่เป็นไร ใส่ใหม่ก็ได้นะครับสบายสบายนะครับ อ่าแบบนี้ช่างวิทย์ก็ขูดแบบนี้นะครับนะเพื่อนนะ อ่าบางคนว่าโอ้ขูดทำไม เอ้ยนานไปมันจะไม่เป็นสนิมเหรออ่า ตั้งแต่มากับมันนี่ก็เป็นเหมือนกันแล้วเนี่ย <laughs> อย่าได้มีคำถามแบบนี้นะครับเนี่ย ขูดให้มันสะอาดนี่เพื่อนนะ เห็นไหมมันเริ่มสะอาดแล้วเห็นไหมครับ มันสุดยอดมากนะครับนี่ในการล้างมันต้องล้างนะครับต้องขูดนะครับเพื่อน ใช้เวลาเยอะหน่อยนะครับไม่เป็นไรนะครับวันนี้เราสบายๆเรากักตัวโควิดอยู่แล้วนะครับเราก็ซ่อมวิทยุของเราเองนะครับเพื่อนเพื่อนเป็นแบบนี้ล้างแบบนี้นะครับ ขูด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 เนี่ยทำความสะอาดเห็นไหมครับ แจ๋วเลยทีนี้เห็นไหมโอ้เหลี่ยมมามาบเลยนะครับนะ อ่าแล้วทีนี้มันก็จะปรับง่ายแล้วในทีนี้ เห็นไหมครับเห็นไหม เพื่อนลองทำดูนะแบบนี้นะปรับ จบแล้วนะครับสวยงาม แล้วทีนี้ก็ประกอบเข้าไปไอ้ตัวนี้มองดูแล้วสะอาด อ่าเห็นไหมมันสะอาดอยู่เออสะอาดอยู่ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้ามันไม่สะอาดก็กระดาษทรายขัดเนี่ยนะ แค่นั้นเองนะหน้าสัมผัสให้มันแจ๋วเข้าไว้ครับประกอบครับผม ประกอบเข้าไปอย่างเดิมอย่างเก่าแจ๋วเป็นแจ๋วนะครับนะ มือเราใหญ่หน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ <laughs> ความพยายามเราก็ต้องทำนะเว้ยนะเห็นไหม ไปหาซื้อไม่มีนะสวิตตัวนี้หาไม่ได้หรอก บ้านผมไม่มีเนี่ยนะอำเภอเลิงนกทานี่จบเลยนะครับสวิตแบบนี้ ล้างอย่างเดียวนะเว้ยนะ เออ เฮ้ยแล้วมันจะคุ้มค่าหรือเปล่าวะเนี่ยมันจะคุ้มค่าแรงช่างไหมเนี่ย โอ้ยไม่เป็นไรครับไม่ได้เอาค่าแรงช่างเป็นที่ตั้ง <laughs> เอาผลงานเป็นที่ตั้งนะครับนะค่าแรงช่างต่างหาก <laughs> คนละส่วนกัน อ่าเป็นอย่างนั้นลูกน้องทำไม่ได้นะครับแบบนี้ อืมไม่คุ้มค่าแรงลูกน้องไม่ได้นะครับ แบบนี้ ช่างวิทย์ไม่ได้สนใจค่าแรงเป็นที่ตั้งเลยแหละ ช่างวิทย์สนผลงานเป็นที่ตั้ง เนี่ยเห็นไหมครับ <laughs> แจ๋วนะครับเนี่ย โอ้แจ๋วเป็นแจ๋วเลยทีนี้นี่นะ แจ๋วเป็นแจ๋วเลย ทีนี้ก็หาครีมมาบีบนะครับ มันก็จะได้สวิตช์ที่เราล้างสะอาด แจ๋วจริงๆ ไปประกอบกัน เพื่อนนะแจ๋วเลย แล้วก็ลองฟังดูดังเลยเนี่ยลองเปิดดูสิ
Waiting for
และดวงตา มีอา
อยู่ไกล
เห็นไหมแจ๋วเลย วอลลุ่มก็
ใต้กลางที่คิด
วีวันเครื่อง
สอนตั้ง
เร่งลดเสียงได้ไม่มีสะดุดแจ๋วจริงๆเลยอ่านะครับนี่เครื่องนี้มีบลูทูธด้วยนะเพื่อนนะ เห็นไหม มันมีเนี่ยเห็นไหมเนี่ยโอ้มีสายการ์ดบลูทูธด้วยเนี่ยบลูทูธด้วยเนี่ยถ้ามีแบบนี้มีบลูทูธเลย นี่สายการ์ดบลูทูธ อ่า อ่า รูปทรงมันจะเหมือนขี้กระเดียนตายแดดสักหน่อยนะเพื่อนนะ <laughs> แจ๋วไหมครับโอ้เขาทำมาดีมากเครื่องนี้มีสองระบบด้วยเห็นไหมนี่มีหม้อแปลงไฟด้วยเห็นไหม สามารถเสียบปลั๊กไฟได้ด้วย แจ๋วเลยนะครับนะเพื่อน ภาครับก็มีทั้งสอง band เลยมีทั้ง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม โอ้สาม band สิ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม แล้วก็ shortwave ด้วยโอ้สุดยอดมาก เนี่ยคอยตัวนี้มันหลุดออกอย่างนี้แล้วก็หาน็อตอะไรมาขันให้ เขาหน่อยนะครับคอย เอ เอ็ม นะเนี่ยเอาตัวนี้ออกยังรับ เอ เอ็ม ได้เอ้ยไม่ใช่ยังรับ เอฟ เอ็ม ได้เพราะคอยตัวนี้เป็นคอย เอ เอ็ม น่แจ๋วจริงๆนะครับเนี่ย วิทยุทุกวันนี้โอ้แจ๋วมากนะครับนะ ไอซีตัวเล็กๆก็สามารถที่ใช้งานได้แจ๋วมากจริงๆเลยเจียวนะครับ แม่ มีสองระบบด้วย นะครับ เป็นอย่างนั้นนะครับเพื่อน อ่าเห็นไหมครับก็โอเคนะครับ เป็นไงครับวิธีการล้างพวกวอลลุ่ม ล้างแจ็ค ก็ล้างสวิตช์ตัวนี้นะครับ ก็คงจะต้อง เอาไปปรับใช้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังทำอยู่แล้วหาสวิตช์พวกนี้หาซื้อไม่ได้นะครับเพื่อนนะ อ่า ก็มีแค่นี้นะครับ มีแค่นี้จริง เอ็ม พี สาม ใช้ไม่ได้ก็ดูไฟ ไอ ซี ตัวนี้ด้วยแต่เครื่องนี้มันดังอยู่ไม่รู้จะทำอะไรให้ดู เอฟ เอ็ม รับไม่ได้ดูไฟเลี้ยงด้วย มันหนักมากๆก็เปลี่ยน ไอ ซี มัน เครื่องนี้ภาคขยายไม่ดังก็ ไอ ซี มันเสีย อ่านะครับมีแค่นั้นนะครับเพื่อนนะ ผมคงจะต้องไปประกอบแล้วก็ไปทำงานอื่นต่อไปนะครับสำหรับเครื่องนี้ก็เล็กๆน้อยๆนะครับทำให้ดูนะครับเพื่อนนะ อืมไปปรับใช้ดู
ทว่าก
<laughs> แค่นั้นเอง
Waiting for pairing.
ว้าว
มา ในที่ทำงานของภรรยาของ
โอเคครับ จบคลิปวิดีโอเลยครับ การล้างวอลลุ่ม จบแล้วล่ะ มีแค่นี้ อย่าลืม ในการซ่อมก็อย่าลืมหาไฟ จาก power supply ที่มันจ่ายได้สักห้าโวลต์ให้มันปรับได้จะดีมาก เวลาเราซ่อมอะไรต่างๆ เราจะได้มี power supply ที่สามารถที่จะ จ่ายให้กับเครื่องต่างๆได้ครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีครับ